สมกับเป็นนักธุรกิจสาว CEO อันดับต้นๆในวงการแบรนด์ออนไลน์ของประเทศสำหรับเมย์ พรีมายา รับประกันความปังกับการจัดงาน สองพันยี่สิบสี่ Affiliate Unlock PRIMAYA เปิดตัวระบบ Deal U Affiliate ที่รองรับการขายทุกแพลตฟอร์ม มาพร้อมกับ สี่ ซุปตาร์คนดังพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มดูแลสุขภาพ Cal S อาร์ต พศุตม์ ติช่า กันติชา ณัฐ เทพหัสดิน และกระแต ศุภักษร ที่มาสร้างสีสันภายในงาน ณ โรงแรมคอนราดกรุงเทพ พร้อมเปิดตัวพาร์ทเนอร์พันธมิตรนักธุรกิจคนดังของชาวกัมพูชา อย่างคุณโมโจ พาร์ทเนอร์ที่ทำธุรกิจร่วมกัน นอกจากนี้ยังมีพาร์ทเนอร์ครอบครัวคนดัง อย่างแม่จูน กษมาและคุณเปิ้ลนาคอน ที่นำแบรนด์สินค้ามาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้อีกด้วยค่ะ
วันนี้ก็ได้จัดงานจริงๆจัดงานแบรนด์ของแบรนด์พรีมายาเนี่ยค่ะวันนี้เราก็ได้ปรับตัวเนาะเออปกติเมย์ก็เป็นเจ้าของแบรนด์พรีมายาใช่ไหมคะในการทำออนไลน์มาซึ่งเราก็ได้รับผลกระทบจากการที่ออนไลน์มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเราก็เลยโอเคงั้นเราสร้างห้างสรรพสินค้าออนไลน์มาแล้วกันก็คือระบบ New U ถามว่าระบบเนี้ยจะมีอะไรในนี้บ้างเราก็เลยได้ได้คัดเลือกสินค้าที่น่าเชื่อถือเข้ามามีการเปิดตัวแบรนด์อื่นๆมากมายแล้วก็หนึ่งในนั้นนะคะที่อยู่ใน New U ก็คือ Cal S ซึ่ง Cal S นะคะเป็น Product ที่ เป็นถ้าให้ตอบว่า อะไรบ้างที่เมย์ภูมิใจในชีวิตนี้นั่นก็คือโปรเจกต์นี้เพราะว่าเมย์ได้ทำสินค้าที่ดีออกมาให้เข้าถึงสู่มือผู้บริโภคอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ๆมาช่วยเป็นกระบอกเสียงในการบอกต่อสินค้าตัวนี้ให้ถึงมือลูกค้ามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ยังจะตั้งใจทำต่อไปอะไร จริงๆตอนนี้ก็ถือว่าดีเกินคาดค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในโลกออนไลน์มาแปดปีซึ่งเราอยู่ตั้งแต่วันที่ออนไลน์มันทำง่ายมากๆจนนี้ออนไลน์มันทำยาก วันนี้มันคือการปรับตัวของเมย์ของเมย์ที่เป็นฐานะแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งมันมันจึงเกิดงานนี้ขึ้นมา feedback มันก็เกินคาดอะค่ะมันก็เป็นแบบรอยต่อเนาะเมื่อก่อนเราทำแบรนด์พรีมายามาหลังจากนี้ทุกคนอาจจะไม่เมย์พรีมายาจะสิ้นชื่อเราก็ได้อาจจะเป็นเมย์ New U แล้วก็ได้อะไรเงี้ยค่ะวันนี้เราก็ได้ผันตัวมาเป็นคนที่สร้างระบบนี้ขึ้นมานะคะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นห้างสินค้าออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ค่ะของของเราใช่ไหมคะ Cal S ของเราเป็นน้ำชงค่ะที่มีสี่รสชาตินะคะก็จะมีเอ่อกาแฟมีโกโก้นะคะชาเย็น ชาเขียวชาเขียวค่ะ
ชาเขียวแล้วก็ชาไทย
คือตัวนี้จะบอกว่ารสชาติมันอร่อยมากอะเนาะคือเหมือนกับคนที่ชอบทานหวานแต่ว่ากลัวทานแล้วอ้วนสมมติว่าการที่เราจะไปซื้อแบบเดินทางไปซื้อแบบ เอ่อพวกกาแฟเย็นหรือว่าอะไรที่แบบเป็นเป็นขายทั่วไปที่มันอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยพวกนั้น
คือน้ำชงเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันใส่อะไรบ้าง
ใส่อะไรบ้าง
อืม
อ้วนแน่นอนอ่ะไม่ใช่คืออ้วนแน่นอน
แน่นอนอ่ะหวานหวานอร่อยอร่อยเนี่ยอ้วนแน่นอนครับ
ใช่แต่ว่าตัวนี้คือทุกอย่างที่เราใส่คือทุกอย่างที่คุณเมย์ใส่ก็คือเป็นแบบ
ครับ ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่อ้วนทุกอย่างเป็นศูนย์แคลหมด
ไม่มีน้ำตาลนะครับไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์นะครับเพราะฉะนั้นก็คือกินได้สุขภาพแล้วก็ไม่รู้สึกผิดด้วยอ่า
กินได้ทุกวันใช่
ครับของผมก็เป็นเอ่อกาแฟฮะตอนนี้ใครก็ส่วนคนส่วนใหญ่ที่แบบโตๆแล้วเราก็จะกินกาแฟกันนะเป็นมันช่วยแบบเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ energy เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะมีแบบเอ่อเวลาเราอายุเยอะๆแล้วเราก็ต้องมีแบบสิ่งที่ต้องกินอยู่แล้วอะแต่ในใน Cal S ที่ผมเนี่ยมันจะมีแบบไคโตซานมีกระบองเพชรมี L-Carnitine ซึ่งมันช่วยระบบเผาผลาญแล้วก็ดูดซับดูดซึมไขมันแต่ที่เรากินกาแฟที่มันแบบที่มันแบบเป็นกาแฟธรรมดา อันนี้มันแบบหารแล้วเหลือไม่กี่บาทเองต่อซองต่อกล่อง
สำหรับเอ่อตัวแทนของโมเดล
เดี๋ยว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 เขาให้พูดถึงกาแฟ
อ๋อค่ะ
เออเดี๋ยว
ในฐานะโมเดลคนหนึ่งนะคะโอเค
ฮะ
ไม่คือเราก็แบบเป็นคนติดหวาน แล้วก็ชอบกินโกโก้มากทำยังไงให้ได้กินความอร่อยของโกโก้ความกลมกล่อมตรงนั้นน่ะ แล้วเป็นแบบว่าไขมันทรานส์ศูไขมันศูนย์น้ำตาลศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบว่าเป็น Cal S ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจพอกินแล้วไม่รู้สึกผิดกินแล้วอร่อยอันเนี้ยคือชอบมากค่ะ
กินได้แล้วก็อย่างที่เมย์บอกไปนะคะ วันนี้เมย์ก็ได้เปิดระบบ Deal U ถามว่าระบบเนี้ยต้องการอะไร ระบบนี้แน่นอนว่าต้องการสินค้าที่ดีที่อยู่ในระบบนี้ นั่นก็คือ Cal S ที่เรามายืนอยู่กับพี่ๆวันนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากตัวสินค้าแน่นอนค่ะ สิ่งที่จะพาให้สิ่งที่เมย์ยังจะต้องทำต่อไปนั่นคือการผลิตสินค้าดีๆออกไป แต่ว่าวันนี้ก็เนี่ยมีเพื่อนพี่ๆเขามาช่วยลุยช่วยบอกต่อสินค้า แล้วก็ฝากระบบนี้ไว้ด้วยอยากคนอยากจะซื้อก็มาซื้อระบบนี้เลยลูกค้าต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว